วันนี้ก็มาขอแนะนำแบรนด์กระเป๋า wander Global ค่ะแบรนด์นี้นะคะ วันใช้ไปใบที่สองและใบที่สามแล้วค่ะใบแรกนะคะเคยใช้มาครั้งหนึ่งแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วจะบอกว่าทุกวันนี้ใช้แบบสมบุกสมบันมากๆลุยน้ำลุยไฟเดินทางต่างประเทศล้อยังลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอยู่เลยและกระเป๋ายังแข็งแรงแม้ว่าจะโหลดนะคะไม่ว่าจะโดนการโยนการอะไรมาเท่าไหร่กระเป๋าก็ยังแข็งแรงไม่มีแตกหักเลยค่ะถึงชอบมากเลยกับแบรนด์นี้
กระเป๋าแบรนด์นี้นะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Wander สำหรับที่วันใช้เนี่ยจะเป็นไซส์ ยี่สิบ นิ้ว Carry On นะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์กระเป๋าที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ด้วยการออกแบบดีไซน์ของเขาที่ดูเรียบหรูมินิมอลมาก แถมฟังก์ชันทุกอย่างยังออกแบบมาได้ตอบโจทย์การใช้งานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันของกระเป๋ากันนะคะ
จากที่เราได้ดูรูปทรงกระเป๋ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่ากระเป๋าสองใบเนี้ยของแบรนด์ wander Global เนี่ยเขามีคุณสมบัติดียังไงมันถึงน่าใช้ยังไงค่ะอันดับแรกเลยนะคะล้อกันเลยค่ะเวลาวันซื้อกระเป๋านะคะวันจะดูด้วยว่าล้อเนี่ยลากลื่นลากง่ายแค่ไหนซึ่งใบนี้ตอบโจทย์มากก็คือล้อของเขาอะค่ะเป็นล้อขนาดใหญ่และเป็นล้อญี่ปุ่นนะคะก็คือสามารถหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็สามารถลากได้ลื่นแม้กระทั่งที่เป็นผิวแบบขรุขระแบบนี้ค่ะเขาก็ยังลากได้ลื่นได้ง่ายสบายๆเลยค่ะนะคะทั้งใบเล็กใบใหญ่ก็คือลากลื่นทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ขนาดไซส์นี้เลยค่ะสีขาว Carry On ยี่สิบ นิ้วจะเป็นไซส์ที่ทุกคนจะต้องมีติดตัวกันเลยเพราะว่าจะเป็นไซส์สำหรับเดินทาง สองถึงสาม วันได้แล้วก็สามารถขึ้น Carry On ที่บนเครื่องบินได้ด้วยนะคะใบนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตมากเลยนะคะแล้วก็ขนาดนี้ ยี่สิบแปด นิ้วที่วันเรามานะคะสำหรับ ยี่สิบแปด นิ้วเนี่ยคือเรามีอันนี้บอกก่อนเลยว่าเรามีแผนเดินทางต่างประเทศใช่ไหมคะเราก็อยากจะได้กระเป๋าใบใหญ่ๆที่สามารถใส่เสื้อหนาวได้บ้างอะไรได้บ้างใบเดียวจบหรือเดินทางสองคนสามคนก็ใส่กระเป๋าใบเดียวไปเลยได้จบใบนี้ก็ค่อนข้างที่จะจุได้เยอะมากเลยนะคะขนาด ยี่สิบแปด นิ้วแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะตัวคันชักของเขาค่ะตรงนี้เลยสามารถแบบลื่นขึ้นลงได้แบบปรับระดับได้ตามต้องการเลยนะคะทั้งใบเล็กใบใหญ่เนี่ยค่ะปรับระดับได้ตามต้องการเลยแล้วก็เวลาเรากดลงเนี่ยเราเขาสามารถลงล็อกได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอจังหวะของมันนะคะเนี่ยสบายมากเลยเนี่ยเราก็กดปุ๊บลงล็อกได้เลยค่ะ
I can't be next to you without my heart stop stopping in
สำหรับด้านในกระเป๋านะคะเขาก็จะมีช่องสำหรับเก็บสัมภาระแบ่งออกเป็นสองฝั่งชัดเจนฝั่งหนึ่งก็จะมีซิปปิดให้ด้วยนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสายล็อกที่แน่นหนามากๆเลยค่ะเพื่อกันของกระจัดกระจายนะคะก็มีตัวล็อกทั้งสองฝั่งเลยถือว่าเป็นตัวช่วยในการเก็บของในกระเป๋าของเราได้ดีเลยค่ะและด้านในกระเป๋านะคะที่เขามีช่องซิปค่ะเขายังมีถุงสำหรับเดินทางนะคะให้มาอีกสองถุงด้วยเอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วหรือใส่รองเท้าใส่อะไรก็ได้นะคะก็จะมีแถมมาให้สองถุงด้านในกระเป๋าเลยค่ะ
ก็สำหรับกระเป๋านะคะจะบรรจุกล่องมาอย่างดีนะคะ ด้านในจะมีถุงผ้ากันฝุ่นสำหรับไว้ใช้คลุมกระเป๋าในช่วงที่ไม่ได้ใช้งานด้วยค่ะ ใครที่เห็นรูปแบบกระเป๋าและฟังก์ชันกระเป๋าแล้วสนใจอยากได้กระเป๋าตัวนี้มาใช้นะคะ เพียงแค่สั่งซื้อไปที่เว็บไซต์ของ wander Global หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของ wander Global นะคะ ก็สำหรับแฟนเพจ TRIP ZEED นะคะ ที่สั่งซื้อกระเป๋าเพียงแค่แจ้งโค้ด ที แซด เก้าเก้าเก้า ก็จะได้รับ gift set ขวดซิลิโคนสำหรับเดินทาง สาม ขวดกันไปเลยค่ะ
I wanna break my heart.